ส่วนที่ 2 การประเมินเกณฑ์ชี้วัดการบริหารจัดการที่ดีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จากแนวคิดและวิสัยทัศน์ของเทศบาลนครขอนแก่นที่ผ่านมานั้น จะเห็นได้ชัดเจนว่าการนำประชาชนเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาเมืองทำให้เทศบาลมีความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงระบบการทำงานให้หลุดออกจากกรอบความเป็นระบบราชการแบบเก่า จึงได้ก่อเกิดโครงการแปลกๆใหม่ๆขึ้นมามากมาย และมีจำนวนไม่น้อยที่ได้รับการยอมรับจากหน่วยงานในระดับประเทศ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยกัน ยกให้เป็นต้นแบบ เช่น คนขอนแก่นไม่ทอดทิ้งกัน เทศบาลเล็กในเทศบาลใหญ่ สภาเมืองขอนแก่น เด็กชายขอบ เป็นต้น ซึ่งหลายโครงการได้มีการพัฒนาต่อยอดแตกหนอกิจกรรมออกไป เพื่อให้มีการครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย หรือวัตถุประสงค์มากยิ่งขึ้น โดยขอยกตัวอย่างบางโครงการเพื่อนำเสนอตามประเด็นต่างๆ ดังนี้ 2.1 ผลการดำเนินงานของอปท.ที่สะท้อนประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการบริหารจัดการ งานประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสาน เทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียว เป็นเวลา 20 กว่าปีที่เทศบาลนครขอนแก่นได้จัดงานประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสาน เทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียวขึ้นมา ซึ่งได้รับความสนใจมีกระแสตอบรับที่ดีมากจากชาวขอนแก่นและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ เพราะเป็นพื้นที่ต้นแบบการเล่นน้ำที่สนุกปลอดภัย จนทำให้มีการประกาศให้เป็น 1 ใน 3 งานประเพณีสงกรานต์ระดับประเทศแต่ในปี 2566 เทศบาลนครขอนแก่นมีงบประมาณในการจัดงานเพียง 4.5 ล้านบาท ซึ่งไม่เพียงพอเมื่อเทียบกับงบประมาณที่ใช้จัดกิจกรรมในหลายๆ ปีที่ผ่านมา ดังนั้นภายใต้งบประมาณที่จำกัด เทศบาลได้ใช้กลไกของการทำงานแบบภาคีเครือข่าย เพื่อผนึกสรรพกำลังในการร่วมจัดงานทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และพี่น้องชุมชนด้วยการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อให้การจัดงานมีคุณภาพ สร้างความพึงพอใจให้กับผู้มาร่วมงาน และสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดขอนแก่น ทั้งนี้ยังคงมีแนวคิดในการจัดกิจกรรมที่เน้นวัฒนธรรมประเพณีที่ร่วมสมัย แต่ยังคงความเป็นวิถีชีวิตของคนอีสาน การส่งเสริมทำนุบำรุงพระศาสนา และการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกเพศวัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเล่นคลื่นมนุษย์ไร้แอลกอฮอล์ที่เป็นไฮไลท์ของขอนแก่นที่ได้รับความสนใจความร่วมมือจากชาวขอนแก่นและนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากเพื่อบันทึกความทรงจำนี้ร่วมกัน จากการประเมินผลการจัดงานสงกรานต์ถนนข้าวเหนียวขอนแก่นนั้น ถือได้ว่าเป็นงานที่มีคุณค่าทางด้านจิตใจต่อผู้มาร่วมกิจกรรมถึง 207,394 คน นอกจากนั้นยังสามารถสร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจให้กับเมืองขอนแก่น โดยมีเงินสะพัดมากกว่า 107.5 ล้านบาท 2.2 ผลการดำเนินงานที่สะท้อนความรับผิดชอบและการตอบสนองต่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น คนขอนแก่นหัวใจไร้มลพิษ ขอนแก่น Low Carbon City กว่า1ทศวรรษที่เทศบาลนครขอนแก่นขับเคลื่อนการทำงานเพื่อเข้าสู่เมืองคาร์บอนต่ำ Low Carbon City อย่างเป็นระบบมีการเชื่อมโยงการสานต่อให้เกิดความยั่งยืนภายใต้แนวคิดที่แสดงออกถึงความรับผิดชอบต่อสังคมเราจะไม่ส่งมอบโลกที่บอบช้ำให้กับคนรุ่นต่อไปด้วยการประกาศพันธกิจภายใต้โครงการคนขอนแก่นหัวใจไร้มลพิษผ่าน5ยุทธศาสตร์คือสังคมแห่งต้นไม้สังคมไร้มลพิษสังคมพิชิตพลังงานสังคมที่มีการบริโภคอย่างยั่งยืนและการสร้างสังคมคนรุ่นใหม่หัวใจสีเขียวพร้อมกันนั้นเพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพและมีมาตรฐานมากยิ่งขึ้นเทศบาลนครขอนแก่นได้เข้าร่วมโครงการประเมินคาร์บอนฟุตปรินท์ระดับองค์กรและโครงการเทศบาลไทยมุ่งสู่เมืองคาร์บอนต่ำเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 84 พรรษาแต่อย่างไรก็ตามการสร้างความตระหนักให้เกิดขึ้นกับประชาชนถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดโดยเทศบาลได้มีการพัฒนาระบบการประเมินปริมาณคาร์บอนฟุตปรินท์ระดับครัวเรือนเพื่อให้ประชาชนสามารถประเมินการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของตนเองผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่หรือคอมพิวเตอร์โดยแสดงผลผ่าน City Dashboard ปัจจุบันมีครัวเรือนที่ร่วมประเมินตนเองกว่า 415 ครัวเรือนและมีแนวโน้มจะสามารถขยายฐานครัวเรือนให้เพิ่มมากขึ้นในทุกๆปี 2.3 ผลการดำเนินงานของอปท.ที่สะท้อนความโปร่งใสของอปท.โครงการให้บริการประชาชนสู่ความพึงพอใจอันสูงสุดด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลหรือเรียกสั้นๆว่า LINE Bot เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการให้บริการประชาชนด้านสาธารณูปโภคของเทศบาลนครขอนแก่นโดยการนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อให้การทำงานดำเนินไปอย่างเป็นระบบสามารถตรวจสอบได้เกิดความโปร่งใสทั้งผู้ให้บริการและผู้รับบริการซึ่งเป็นบูรณาการความร่วมมือจากเครือข่ายทุกภาคส่วนทั้งเทศบาลนครขอนแก่นโรงเรียนสังกัดเทศบาลพี่น้องชุมชนตลอดจนหน่วยงานอื่นๆได้แก่บริษัทวันจีโอเซอร์เวย์จำกัดเป็นผู้ร่วมพัฒนาโปรแกรมและอีก6หน่วยงานซึ่งจะมีหน้าที่ประสานกันเพื่อส่งต่อคำร้องทุกข์ได้แก่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคขอนแก่นการประปาส่วนภูมิภาคขอนแก่นและอปท.โดยรอบเทศบาลนครขอนแก่น4แห่งคือเทศบาลเมืองศิลาเทศบาลตำบลเมืองเก่าเทศบาลตำบลบ้านเป็ดเทศบาลตำบลพระลับประโยชน์ที่ได้จากระบบ LINE Bot คือ 1. ประชาชนผู้รับบริการได้รับความสะดวกสบายไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางโดยแจ้งเรื่องร้องทุกข์ได้ทุกที่ทุกเวลาและสามารถตรวจสอบได้ซึ่งจะเป็นการแก้ปัญหาคำร้องที่ตกหล่นได้ 2. ผู้ให้บริการหรือเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเกิดความกระตือรือร้นช่วยลดข้อผิดพลาดและความล่าช้าต่างๆที่จะเกิดจากผู้ปฏิบัติงานได้และเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานเช่นทำงานนอกสถานที่โดยไม่ต้องพกเอกสารลดความเสี่ยงเอกสารสูญหายตลอดจนสามารถเดินทางไปยังพื้นที่ร้องทุกข์เพื่อตรวจสอบและแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้อง 3. ผู้บริหารเทศบาลนครขอนแก่น สามารถนำรายงานสถานะขั้นตอนการทำงานต่างๆ เป็นข้อมูลในการวิเคราะห์และวางแผนเพื่อตั้งงบประมาณให้เหมาะสมต่อไปในอนาคต 4. องค์กรเทศบาลนครขอนแก่น มีระบบให้บริการประชาชน ด้านสาธารณูปโภคที่ถูกต้องและแม่นยำ สามารถเก็บรวบรวมและจัดการข้อมูลคำร้องทุกข์ทั้งหมดอย่างเป็นระบบยืดอายุในการใช้งาน และเป็นการป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นจากความเสื่อมของระบบสาธารณูปโภค เกิดความโปร่งใสในการตรวจสอบ รวมไปถึงตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนในท้องถิ่น อันจะส่งผลทำให้เทศบาลเป็นองค์กรที่มีประสิทธิภาพและมีมาตรฐาน จากการประเมินการดำเนินงานในปี 2566 ปรากฏว่าประชาชนที่ใช้บริการผ่านระบบ LINE Bot มีความพึงพอใจมาก95%และจากการสอบถามประชาชนที่ใช้บริการ 1,304 คน คำร้องทุกข์ของประชาชนได้รับการแก้ไข95%จากคำร้องทุกข์ทั้งหมด 7,193 คำร้อง ทั้งนี้ในส่วนที่เหลือสามารถส่งต่อให้หน่วยงานอื่นที่รับผิดชอบดูแลต่อไป 2.4 ผลการดำเนินงานของอปท.ที่สะท้อนการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน สภาเมืองขอนแก่น อำนาจของประชาชนไม่ได้สิ้นสุดณวันเลือกตั้ง สภาเมืองขอนแก่นจึงก่อเกิดขึ้นในปี 2540 เพื่อเป็นพื้นที่สาธารณะให้ประชาชนทุกภาคส่วนได้เป็นเจ้าของเมืองร่วมกันอย่างแท้จริง มีการร่วมคิดร่วมตัดสินใจ และร่วมตรวจสอบภายใต้ข้อมูลรอบด้านนำมาใช้ประกอบในการตัดสินใจ เพื่อให้ได้ข้อยุติเบื้องต้นร่วมกัน ในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาเมือง ประมาณว่าทะเลาะกันก่อนทำแต่เป็นการทะเลาะที่ไม่มีใครโกรธใคร ไม่มีใครเกลียดใคร ไม่มีใครเข้ามาปิดกั้นใครในการแสดงความเห็นต่าง และที่สำคัญไม่ได้ใช้สภาเมืองเป็นเวทีที่จะต้องตัดสินใจในกรณีที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งทางการเมืองอำนาจ หรือผลประโยชน์ทางธุรกิจ ทั้งนี้มติของสภาเมืองขอนแก่นมีหลากหลายประเด็นที่ได้รับการบรรจุเข้าแผนพัฒนาของเทศบาล เพื่อการดำเนินการอย่างต่อเนื่องและเป็นรูปธรรม ได้แก่ศาลหลักเมือง ประตูเมือง เทศบัญญัติการงดติดตั้งป้ายโฆษณา ตลอดจนเป็นนโยบายระดับประเทศ เช่น อุโมงค์ทางลอดถนนมิตรภาพ บริเวณสี่แยกสามเหลี่ยมเป็นต้น สำหรับปี 2566 มีการจัดเวทีสภาเมืองขอนแก่น 2 ประเด็น คือ โครงการก่อสร้างปรับภูมิทัศน์บริเวณตลิ่งวัดเสาเดียว บึงแก่นนคร และร่างเทศบัญญัติการจัดระเบียบการจอดรถในเขตเทศบาลนครขอนแก่น โดยผู้เข้าร่วมประชุมมีมติเป็นเอกฉันท์เห็นชอบกับการดำเนินงานทั้งสองโครงการ พร้อมกันนั้นยังได้มีข้อเสนอแนะและให้คำแนะนำเพิ่มเติมจาก Active Citizen เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยความรักความปรารถนาดีต่อบ้านเมืองอีกด้วย 2.5 ผลการดำเนินงานที่สะท้อนความมีนิติธรรม และการกระจายอำนาจ เทศบาลเล็กในเทศบาลใหญ่ เทศบาลนครขอนแก่นได้ให้ความสำคัญกับการศึกษา และทำความเข้าใจกับกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับต่างๆ ที่ใช้ในการปฏิบัติงานของหน่วยราชการ เพื่อให้เกิดความถูกต้องและเป็นธรรม ในส่วนของการกระจายอำนาจ ขอยกตัวอย่างโครงการเทศบาลเล็กในเทศบาลใหญ่ ที่เทศบาลนครขอนแก่นได้นำแนวคิดของการกระจายอำนาจ เพราะการที่ประชาชนในชุมชนลุกขึ้นมาดูแลซึ่งกันและกัน มีความเอื้ออาทรให้แก่กัน สังคมเกิดสันติสุข นั่นคือที่สุดของการกระจายอำนาจ หัวใจการบริหารงานคือการกระจายอำนาจ หัวใจการกระจายอำนาจคือประชาชน ในปี 2546 เทศบาลเล็กในเทศบาลใหญ่ถือเป็นนวัตกรรมใหม่ของการกระจายอำนาจที่คณะผู้บริหารเทศบาลพึงมีให้ชุมชน ซึ่งเป็นองค์กรภายใต้ระเบียบกฎหมายที่จัดตั้งขึ้นอย่างถูกต้อง โดยที่เทศบาลใหญ่หมายถึงเทศบาลนครขอนแก่น เป็นผู้กำกับดูแลเรื่องนโยบายโดยรวม ภายใต้แนวคิด ภารกิจใดที่ชุมชนสามารถทำได้ หรือทำได้ดีกว่า เทศบาลก็จะมอบให้เป็นหน้าที่ของเทศบาลเล็กคือชุมชน เป็นผู้ดูแลกิจกรรมนั้นๆ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เทศบาลเล็กในเทศบาลใหญ่ได้มีกระบวนการเรียนรู้สั่งสมประสบการณ์ โดยผ่านการควบคุม ติดตาม และประเมินผลสัมฤทธิ์ของการกระจายอำนาจ จนตกผลึกให้พี่น้องชุมชนในเขตเทศบาลได้เข้าใจถึงแก่นแท้ของวัตถุประสงค์โครงการร่วมกันอย่างแท้จริง ตลอดจนได้มีหน่วยงานต่างๆ เข้ามาศึกษาเรียนรู้ และนำไปเป็นต้นแบบสู่การปฏิบัติต่อไปสำหรับปี 2566 เทศบาลเล็กในเทศบาลใหญ่มีภารกิจจำนวน 6 ภารกิจได้แก่ การจัดเก็บค่าธรรมเนียมขยะ การดูแลสิ่งแวดล้อม ทำความสะอาดถนนในซอย การดูแลถนนสายรอง การกวาดถนนครอบคลุมพื้นที่ในชุมชน การดูแลสวนสาธารณะเกาะกลางถนน การเฝ้าระวังรักษาความปลอดภัยในชุมชนโดยมีชุมชนเข้าร่วมจำนวน 95 ชุมชน ซึ่งจำนวนภารกิจที่แต่ละชุมชนดำเนินการจะแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับศักยภาพและความพร้อมของชุมชน ทั้งนี้สามารถกระจายรายได้ให้กับประชาชนมากกว่า 1,000 คน และสร้างรายได้แก่ชุมชนเป็นเงินกว่า 23 ล้านบาท 2.6 ผลการดำเนินงานที่สะท้อนความเสมอภาคและการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม กลุ่มเพศทางเลือกจิตอาสา การส่งเสริมความเท่าเทียมทางเพศและความเสมอภาคกับเพศทางเลือกสู่สังคมจิตอาสา Smart Gender เป็นอีกหนึ่งโครงการภายใต้คนขอนแก่นไม่ทอดทิ้งกันที่เทศบาลนครขอนแก่นได้ทำงานร่วมกับ LGBTQ Club และพี่น้องชุมชน ผ่านการส่งเสริมความเสมอภาคระหว่างเพศทั้งผู้ชายผู้หญิงและกลุ่มบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ Gender Equality โดยเปิดให้มีพื้นที่ทางสังคมที่ปลอดภัยและเป็นมิตรต่อผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศในการสร้างสรรค์สังคมร่วมกันทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็งมากขึ้นสามารถแก้ไขปัญหาสาธารณะในชุมชนได้อย่างเป็นรูปธรรมซึ่งเป็นรูปแบบการสร้างวัฒนธรรมความเอื้ออาทรและเข้าถึงความเสมอภาคอย่างแท้จริงจนเกิดเป็นกลุ่มเพศทางเลือกจิตอาสา Smart Gender ทั้งนี้ Smart Gender ได้มีการทำงานในด้านการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในสังคม การส่งเสริมสุขอนามัย สุขภาพจิต รวมไปถึงการจัดงานเทศกาลไพรด์เพื่อสร้างความตระหนักเรื่องความหลากหลายทางเพศให้เกิดขึ้นในสังคม โดยเชื่อมโยงกับเครือข่ายต่างๆ ทั้งในเขตเทศบาล เช่น มูลนิธิความหลากหลายทางเพศภาคอีสาน IGDN กลุ่มแอทีม มูลนิธิไทยอาทร กลุ่มแสงเทียน และพื้นที่ในอำเภอต่างๆของจังหวัดขอนแก่น